สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูคิมจะมาสอนท่าที่เป็นการ turn วันนี้นะครับจะสอนท่า turn ในการทำท่า วี เอ็กซ์ turn นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการ turn ในท่า วี เอ็กซ์ เป็นแบบไหนนะครับไปดูนะครับ ปกตินะครับเราทำ V ด้านหน้าทำธรรมดาแบบนี้นะครับพอเราทำด้านหลังนะครับให้เราดึงขาขวานะครับดึงขาขวาลงไปข้างหลัง นะครับแล้วก็เบี่ยงสะโพกลงมา เตรียมที่จะหมุนขึ้น หมุนออกนะครับ หมุนหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกา หมุนมาแบบในลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ทำ V ด้านหน้าปกตินะครับ V ด้านหน้าปกติ พอลงไปด้านหลังนะครับ วางขา เป็น Mambo back ด้านหลังนะครับ วางเป็น Mambo back นะครับ แล้วก็หมุนขึ้นมา ปึ๊บในลักษณะเหมือนกัน อันนี้เราทำข้างขวานะครับ พอเราทำด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับ ซ้ายก็เหมือนกัน ดึงขาซ้ายลงไปด้านหลัง แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยหมุนขึ้นกลับมา แบบนี้นะครับ ซ้ายนะครับ วางขาซ้ายลงไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ค่อยหมุนแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องทำเป็น V V เต็มๆด้านหลังแบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ V เต็มด้านหลังแบบนี้หมุนเราจะไม่สวยนะครับ ให้เราลดลดการทำ V ด้านหลัง เราทำเป็น Mambo back แทนนะครับทำเป็น Mambo back แทนแล้วหมุนแบบนี้ แล้วก็หมุนขึ้นนะครับ ในลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะครับสำหรับใครที่อยากรู้ท่าไหน อยากวิธีการอยากรู้ท่านั้นท่านี้หมุนแบบไหน คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือว่า inbox มาถามที่เพจได้เดี๋ยวคิมทำท่าให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับคำถามจากพี่ พี่จำไม่ได้ละน่าจะเป็นพี่กิ่งแก้ว หรือว่าพี่ พี่กิ่งนี่แหละประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ส่งคำถามแล้วคิมทำคลิปนี้ให้นะครับ อยากได้ท่าอะไรอย่าลืมนะครับ inbox มาถามที่เพจได้นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ